ถ่ายอะไรทำไมกดไม่ออก
เข้าไปเรียกชื่อถูกแต่สะกดชื่อผิด สวัสดีสวัสดีค่ะพี่เกดแต่เป็นชื่อพี่เกด ของจริงเรียกคือมันมันชื่อ สวัสดีค่ะพี่เกดแต่ชื่อพี่เกดงง
ไม่อยากขับรถตอน
กำลังใจ
แต่ว่าเมื่อกี้จะจะสลับปากกาให้เขาบอก
ทำไมใส่ชื่อคะ ชื่อเก๋ สวัสดีค่ะพี่เกดแต่ชื่อพี่เก๋คืออะไร
วันนี้กลับไปสิ่งแรกที่จะทำคือ ดูซีดี
นอน
หนูอยากดูตอนตอนนางพูดบนเวทีอ่ะ
บอกว่าเพลงเยอะมากเพราะว่าปีปีอื่นๆอ่ะไม่ได้จ่ายลิขสิทธิ์แต่ปีสี่จ่ายแล้วเพราะฉะนั้นเอาลงได้แต่ห้ามเอาไปลง คือดูอย่างเดียวห้ามเอาไปลง
ได้ไหมไหม
ประมาณนี้ไม่รู้นะหาแต่ได้ยินแบบจริงคล้ายๆอะค่ะ
อ๋อ
ของพี่ต้องรอต้องนี้ต้องรอ
ตรงที่พี่พี่เตรียมมาเพราะกะว่าจะจะให้เอาปากกาเรา แต่ว่าเมื่อกี้จะจะสลับปากกาให้เราเขาบอกอ๋อ นางมีปากกาแล้ว
โอ้ที่จ่ายไปสิลูก
แล้วพอหนูเข้าหนูก็ใช้ของเรา
จ่ายลิขสิทธิ์แต่ปีสี่จ่ายแล้วเพราะฉะนั้นเอาลงได้แต่ห้ามเอาไปลง คือดูอย่างเดียวห้ามเอาไปลง
หมายหมายถึง
ประมาณนี้ไม่รู้นะ
อ๋อ ร้านยาหรืออะไรสักอย่าง ลงทุนแล้วเมื่อไหร่นะพี่เตรียมมาเพราะกะว่าจะให้เอาปากกาเรา แต่ว่าเมื่อกี้จะจะสละปากกาให้แล้วเขาบอกอ๋องานมีปากกาแล้วซื้อที่ของเราแล้วพอหนูเข้าหนูก็เจอของเรา
โอ้